ชนะครับผมไง ทีมของคุณชนะครับผมอุ้ย gongza ด้วยครับผมงอคุณคือคนผู้ที่โปรดปราน งอหล่อเท่จัดจัด ย่าโอ้โหโคตรเท่ว่ะเท่จัด สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza นะครับแหมวันนี้ทุกท่านอยู่กันในเกม Rainbow Six กันอีกแล้วนะครับกับอะไรที่มันไม่ขึ้นนะ <laughs> กับวันนี้ครับกับกิจกรรมใหม่ล่าสุดครับ เร็งโกคุนะครับผมซึ่งก็จริงๆมันในส่วนของภารกิจท้าทายเนี่ยมันเด้งเข้ามาก่อนเลยนะครับนี่ฮะนักสู้เร็งโกคุนะครับกับอันนี้นะครับผมโอเคซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แชร์ครับเป็นใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของเร็งโกคุครับนี่ฮะก็เป็นยิงฝ่ายเดียวกันปิดนะยิงแข่งขันมาสิบนาทีไม่มีช่วงเตรียมตัวเกิดใหม่ คุณจะต้องคุณต้องจุดแท่นบูชาเพื่อรับความค่าความโปรดปรานและหยุดอีกทีมหนึ่งไม่ให้จุดแท่นได้ทีมชนะได้จากการเก็บความโปรดปรานได้สามร้อยอ่าน่าจะเป็นเหมือน conquest ปะอะไรประมาณนั้นปะเจ้าที่ทุกคนจะมีลูกสองร้อยมีลูกซองและระเบิดคุไนและสามารถปีนขึ้นทางเล็กได้เจ้าที่บางคนแต่ทีมจะเออมีคุไนเพลิงและพิษนะหลายคนจะมีคุไนแฟลชและกระแทก ว้าวแต่ละตัวมีไม่เหมือนกันด้วยนะก่อนจะไปเล่นขอดูคอลเลกชันนิดนึงฮะนี่โอ้โหเพิ่งขึ้น <laughs> ไอ้นี่เพิ่งขึ้นนะโอเคแล้วเราจะดูคอลเลกชันยังไงวะแป๊บนึงนะ หรือกดไปก่อนเลยกดก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ฮะคอลเลกชันแต่ชุดก็ออกไปทางญี่ปุ่นนะผมว่าเป็นเป็นภารกิจเอ้ยไม่ได้เป็นภารกิจเป็นอีเวนท์ที่เรียกได้ว่าต้อนรับสำหรับตัวอาซามิเลยนะครับเพราะว่าเอาอุปกรณ์นางมาใช้ฮะ <laughs> คุไนเนี่ย เร็งโกคุครับผู้ถูกครอบงำกับผู้ศรัทธาฮะเราอ๋อมีตัวเล่นห้าตัวเฮ้ย skin เท่ว่ะฮากาเนะทาชิคาเซอันนี้อ้าวทำไมทำไมฮะ เอ่อเล่นอะไรดีเล่นโอ้ลูกซองกันหมดเลยเหรอ มีปืนกลไหมอ๋อเล่นลูกซองหมดเลยนะโอเคลูกซองรวมมาแล้วกันโอ้โหอภิมหาลูกซอง เออลูกซองอะไรดีเพราะลูกซองนี้น่าจะดีนะโอเคฮะนี่ไงเซงโคอันนี้ระเบิดแฟลชได้อันนี้ ทำให้ผลักโอเค เฮ้ยเท่หมดทุกตัวแต่ผมงงว่าทำไม ทำไมทาโอยาเมะมันเป็นอันนี้วะ <laughs> ทำไม่เสร็จเหรอ ไหนลองนี่คือเกมแรกผมเลยนะครับ เฮ้ย
The sun and the storm battle.
โคตรเท่ผมปิดซับไว้อยู่ไม่รู้เลยมันพูดอะไร
Also fight.
<laughs> เดี๋ยวเปิดซับให้
Have faith
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
in your duty
เฮ้ยดูดีดู ดี
and let the moon guide your
ไปข้ามแล้วกันนะมาจุดแท่นบูชาใช่ครับมันคือ conquest ครับ
Through the flames, claim the altars.
นี่ไง อุ้ยแล้วจุดยังไงอะจุดอ๋อกดต้องกดตีเหรอ <laughs> อ๋อกดตีเหรอกดตีคือการจุดแท่นบูชาใช่ conquest ครับ
Possess the guard the flame.
This is a conquest กด G เป็นการปาคุไนใช่ไหม
The devoted
มาแน่อด
ignite flame.
เงี้ โอเคอ๋อเกิดกันแบบมั่วเลยเหรอโอเคครับนั่นไงตูป่ะน่ะอะอะไรวะคือลูกซองเกมเนี้ยไปเป็นเกมที่แบบผมไม่ค่อยเล่นเลยนะลูกซองเนี่ยเออผมรู้สึกว่าผมเล่นไม่ดีฮะเอ้ย
The devoted have earned more favor.
what เอ้าปลาใส่ก็ตายเหรอใส่ต้องปลาใส่แล้ว
A flame has been lit by the devoted.
<laughs> เกมแรกเกมแรกทุกคนคุณต้องเข้าใจผมนะว่านี่คือเกมแรกของผมเฮ้ยนี่นะนี่ล่ะโอ้ย
The possessed gain a flame.
อ๋อมันต้องปานี่ใส่เหรออ๋อมันต้อง
The possessed have gained more favor.
เออโอเค อ๋อมันต้องปาไอ้สรุปปลาใส่ไม่ต้องปืนยิงละผมว่าปืนมาไม่เฉยอ๋อ G มันเป็นกระเด็นจริงๆมันต้องกดนี่มันต้องกดนี่ปลาใส่กันโอเค
By the devoted. The devoted are in good.
เปิดได้ไหมเอาเปิดได้เฉยโอเคมามาปามาปาคู่ในใส่กันครับเกมนี้โอเคสรุปไม่ต้องไม่ต้องเล่นแล้วนะไอ้อย่างอื่นนะไอ้ปืนนะเหมือนมีไว้
Thirty seconds.
เฉยฮะปืนมีไว้
You must seek the altars again.
มีไว้เฉยๆนะครับนี่ล่ะนี่ปลาเด้งเฮ้ยปลาเด้งก็ตายเหรออ่าโอเคเล่นเป็นละเล่นเป็นละไม่ยากไม่ยากมีคนป่ะเร็วยึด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 โอเคสวย
Flame has been by
ต้องยึดปะมาเอาซีแล้วปะเฮ้ยต้องเอาบีก่อนโอเคโอเคโอเค
The objectives move.
เฮ้ยผมว่าโหมดนี้ก็โอเคอยู่นะโอ้
An altar is captured by the possessed.
ใครยิงมา เปิดก่อน
An endless battle light the altar.
ได้ปะเพื่อนนี่นะเออเออตายโอเคสวยอะ <laughs> โอเคเราเริ่มเล่นเป็นแล้วนะฮะหลังจากที่งงๆมาเมื่อกี้
The possessed ignite.
นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเสียงเท่าไหร่นะวิ่งใส่อย่างเดียวนะโอ้โหปากันเป็นกีฬาสีเลยคราวนี้เฮ้ยนี่นะตายแล้วเพื่อนอ๋อไม่ตายโอ้ยยาสองตัวสวยยึดก่อนยึดจุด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 โอเค reload ชึบชึบอุ้ยมีคนปาข้างล่าง
The possessed acquire.
สวย นี่ไงล่ะ
Possessed are total control.
เอ้ยยา ไอ้ยาเอ้ามีอ๋อมีคนมีระเบิดไฟด้วยนี่หว่าโอ้ไฟมองยากอยู่นะ <laughs> มันสีแดงๆอ่ะมีตูปะไอ้ยะ <laughs> ลูกซองไม่มีประโยชน์ครับปลาคุณนายใส่ครับจริงเรียกว่าศึกคุไนศึกคุไนศึกปลาเอามันมานี่แล้ววะ
Favor.
นี่ไงเออบึ้มบั้มบึ้มบั้มไป
The devoted hold the flame.
ไอ้ ยาต้องยึดจุดบ้างเพื่อนนะ quest คือยึดจุดสามร้อยแต้มนะเยอะอยู่นะครับนี่อะไร
Time passes.
เออเอออัดสวย เพื่อน
Thirty seconds.
ปลาไม่ค่อยเย้ย ปาไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ ยิงกันเองไม่ได้นะ
The possessed
เอออัดหน้าเลยครับ ยึดอยู่ปะนี่ยึดอยู่โอเค เดี๋ยวจุดอีจุดเดียว เล็งรอเลยครับถือรอ เท่นะเหมือนเป็นศึกนินจา นี่ไงเอ้า ไม่เอ้าสรุปต้องปาใส่ตัวใช่ไหมถึงจะได้ <laughs> เกมแรกทุกคน
Hold all flame.
นะ อ๋อจุดมันเปลี่ยนด้วยเหรอครับเพิ่งรู้ โอ๊ย ไม่เอานี่ล่ะ
Led by the
ต้องปาอัดพื้นนะต้องปาให้โดนอ่ะเหมือนเป็นระเบิดอะครับ
A flame has been lit
โอเคเข้าใจเข้าใจ
by the possessed.
เย้ยนี่เอาจ้าปลาเด้งไปเลย บึมบั้มนี่ปลาอัดหน้าไปไม่โดนใครเลย นี่เราเลือดสองร้อยจริงๆใช่ไหม
The devoted
<laughs> ไม่รู้สึกว่าตัวเองเลือดสองร้อยแล้ว
new flame.
ปั๊บเฮ้ยนี่ล่ะเด็ดโอ้จ้าจ้ากระเด็นโอ้กระเด็นกระเด็นไอกระเด็นใส่ศัตรู
That have gained
แต้มก็ยังสูสีอยู่นะเท่าไหร่นะสามร้อยป่ะโอเค แต่เกิดที่เกิดไกลไกลนะ <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนจุดแล้วเฮ้ยผมว่าดีนะเป็นเป็น Conquest ที่เปลี่ยนจุดตลอดนะผมว่าดี นี่ปลาเด้งไปเลยครับ ไปไหนแล้วเพื่อน โอเคเพราะว่าเลือดสองร้อยมาเลยนะเดี๋ยวไม่ตายฮะ เฮ้ยมันไปมันไปจุดนู้นไปจุดนู้น นี่ไง ปาไปไม่โดนเลยเลย
A flame is held by the devoted.
เอาไปเลยเพื่อนนี่ล่ะเด้งไปเด้งไปดึงดึง นี่อะปาใส่ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนแล้ววะ หนีไปแล้วเหรอ หนีไวจังเพื่อนโอเคยึดจุดยึดจุด
Ignite
อ๋อลงล่างนี่ไง
The altars wait to be claimed.
เปลี่ยนจุดอีกละ ไอ้ <laughs> ปาไม่ทันเขา
Gain a
เออเอออายาเอาเด้งเด้งเออจะตายก็ได้ครับ เออไม่ตายเออโอเค มากาซีวูคารุ มีตัวขึ้นมาเออมาดิครับ ไม่ละอัดตายไปครับเพื่อนมา เอออัดหน้าดิครับมาดิครับ
Closer to
มาเกมแรกก็คิวรัวๆอยู่นะ อุ้ย นี่ล่ะอือปลาอุ้ยปลาแรกแรกด้วย งออย่างงี้โอเคอย่างงี้โอเคอยู่ โอ้แต้มนี่คือแบบสูสีมากนะสามร้อยแต้มใช่ไหมเออผมจำถูกโอ้สีสีในเกมนี่อย่างกับกีฬา ฮะ พี่ปลาจากไหนครับข้างล่างอะ <laughs> มาเล่นข้างบนอุ้ยอ่าตายปะตายอยู่
The devoted
โดดมาแน่
altar.
เชื่อผม โดดลงมาเลยผมรออยู่
The possessed guard
โดดเปล่า เฮ้ยจุ๊บงอ <laughs> สุดยอดสุดยอดเฮ้ยมันก็สนุกดีนะ เราต้องมาปรับ mindset ใหม่ครับเพราะมันเป็นเกมปาคุไนฮะไม่ใช่
Flame has been lit by the
เอ้ยเห็นไหมมันเป็นเกมปานี่ครับระยะไกลคือต้องปานี่ใส่กันอย่างเดียวไม่ใช่เอาปืนยิง รีบยึดเร็วเราจะชนะแล้ว
Close for the devoted.
ข้างบนนะข้างบนข้างบนข้างบน
The possessed
สองจุดสองจุดสองจุด จะชนะแล้วจะชนะแล้วจะชนะแล้ว ไอ้อัดไปดิครับ
The devoted have gained the flame.
ตายปะ เอ้ยเอาชนะว่ะเฮ้ยเกมแรกครับผมกี่คิววะเนี่ย อ่ะแล้ว
The storm screams a
อ่ะแล้ว มันขึ้นด้านซ้ายคืออะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
possessed will.
เฮ้ยโคตรเท่ ว้าว เกมซามูไรพี่ไม่เอาดาบไปฟันมันวะในเกมอะว้า ตัดไอ้นี่ด้วยเราคิวเท่าไหร่เนี่ย สิบห้านะครับอ่าโอเคโอเคเกมแรก warm เริ่มเล่นเป็นเริ่มเล่นเป็น นี่ไงแพ็คเร็งโกคุอ่ะหมดเวลาอะอะไรวะ คอลเลกชันมีอะไรบ้างฮะ ก็เป็นชุดเนาะตามที่เราเห็นกันโห เออถ้ามันใหญ่แบบนี้นี่มันเพิ่ม hitbox ไหมครับ <laughs> skin ปืน อ่าสวยดี โอ้ยอันนี้เท่ผมว่าอันนี้อันนี้ถ้าได้มาผมว่าเท่อยู่นะฮะโอเคไปเล่นกันต่อเล่นกันต่อ คาซูมิ อ้าวมีคนแย่งคาซูมิไปแล้วคานี่ดีกว่าไอ้ เล่นลูกซองรัวดีกว่าฮะไอ้ปืนเนี้ยไม่ได้ใช้ครับจริงๆ อันนี้สร้างระเบิดแฟลชกับผลักเราลองเล่นระเบิดแฟลชบ้างไหมเซงโค เออ ใครชื่อโคก็น่าจะเบื่อเบื่อนะเซงโค <laughs> ไปครับ
Runs out.
จุดแท่นบูชา
Light the altars and protect them.
conquest conquest นะฮะเฮ้ยนี่มันปานสองอันเลยเหรอเอายัง ยังยังไม่ได้เหรอ อ๋อโอเคอ๋อรอรอต้องแบบเป็นให้เต็มตัวก่อนนะฮะเต็มตัวในสามสองหนึ่งไปฮะ
Flame has been lit by the devoted.
ฝั่งนู้นมาฝั่งนู้นมาแน่นอนเชื่อผม อุ้ย นี่อะปลาใส่ปลาใส่ได้อยู่ ชุบชุบชุบอุ้ย ไอ้ยา มันยึดมันยึดมันยึดจุดเรายึดจุดเรา เออเออมาได้อยู่ reload ฟางคุณนายใส่หน้าเออเลี้ยวตายอยู่อุ้ยสวยอยู่อ่าเริ่มเล่นไปละเริ่มเล่นไปละแล้วหนึ่งไฟมีไฟเปิดเปิดก่อนเปิดก่อน ไอ้ยา เออ เออโอเคได้อยู่
An altar
reload ครับกระสุนหมดไวเหลือเกินโทษที ฮึบ ผมว่าเอาระเบิดแฟลชมาดีสุดละมันปาได้ไวมาก โอเคเฮ้ยนี่ละเออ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 ตายไปสวยเออจับโอ้โหมันมันเฝ้ามันเฝ้าเพื่อนเฝ้ายิงมันสวย โอ้โหเกิดกันอย่างนี้เลยเหรอ
Devoted is now.
เกิดกันอย่างนี้เลย เยี่ยมไปเลยครับ เออลูกซองรัวได้เปรียบครับใครเล่นโหมดนี้นะหยิบลูกซองรัวมาเลยครับ
Devoted hold.
<laughs> ถ้าคุณไม่หยิบลูกซองรัวมาคุณจะเสียเปรียบพอสมควรจ๊ะจ๊ะจ๊ะจ้ามาดิครับ เออ อัดหน้าดิครับแง่มา
You must
reload ชึบชึบชึบ มีอีกเปล่าหมดแล้วปะ
The devoted are favored.
โอเค reload ชึบชึบโอเคสวย สวยอยู่ไป
Devoted are in full control.
เล่นเป็นละเล่นเป็นละคนละเรื่องเลยฮะเกมที่แล้วเกมแรกนี่คือเราฝึกไงเรา warm ก่อนมีคนเหรอ
Gain a flame.
เอ้ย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  ว่าไงเพื่อน โอเค reloading reloader โอเคสวย มันที่ก็แต่จุดกลางเนี่ยไอ้ยาไม่เอา อุ้ยปลาโดนด้วยปลาโดนได้ไงวะ ตายซะเพื่อนเฮ้ยคิวรัวๆเอ้ยจ้าจ้ากระเด็นกระเด็น หนึ่งนะครับ มีว่าอุ๊ย เงี้ปลาตะไกลเลยนี่ นี่ปลาอัดเท้าไปเลยคือลูกซองมันเล่นระยะไกลลำบากอยู่แล้วข้างนอกเหรออุ้ยไม่โดนน้ำกี้โดนนี่ เท่เลยนะเฮ้ยมีคนเหรอ นี่ไง กระสุนหมดไอ้ยาอ้าวโดนไฟไหม้เราต้องท่องไว้ครับว่าเราต้องเอาคุไน <laughs> มาใช้ครับ <laughs> อย่างอื่นนี่ไม่ค่อยมีมีผลเท่าไหร่เลยครับผมหยิบอย่างอื่นมานี่มันคือไม่มีประโยชน์นะจริงๆ หยิบปืนแบบสลับปืนอ่ะเออไม่มีประโยชน์ครับ หยิบสลับหยิบคุไนมาดีกว่า
Possessed hold all the flames.
มีประโยชน์กว่าเยอะ ยึดจุดก่อนยึดจุดก่อน นี่ปาแฟด ตายไปเฮ้ยแฟดผมว่าแฟดมีประโยชน์มีประโยชน์กับกระเด็น มาเลยครับจะเปลี่ยน point แล้วเอาไปเลยเพื่อนนี่ละอัดหน้าไปครับ ซีเปลี่ยน point ยัง
Ten seconds and the altars shift.
สิบวิเปลี่ยน เออ
Is held by the devoted.
ตายไปดิเพื่อนมาอีกเปล่าผมเห็นตัวอยู่ นี่ละอัดโอ้ไม่ตายหูเลือดเหลือหน่อยเดียว
I
เออสวยจุดข้างบนเหรอครับอุ้ย นี่ละอัดหน้าไม่ไม่ไม่ตายเหรอเพื่อนโอ้โหถึกซะด้วย มีคนมาอีกเปล่า เหมือนมีคนมา
Devoted have gained.
มาเปล่า อืมโอเค อ้ยา ลงมาไม่ตาย
The devoted
มีคนนี่ได้ยินเสียงคนครับได้ยินเสียงคนครับ
and seek favor.
แม้ว่าจะวุ่นวายพอสมควรแต่ก็พอได้ยินเสียงอยู่
A flame is held by the devoted.
โอเคผมว่าน่าจะมันน่าจะตีเอผมว่าจุดนี้ใกล้มากนะฮะ โอเค ไอ้ยา ยิงติดครับ จุด เอ มีคนอีกแล้วนี่ปาอ่านหน้าไป อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
The possessed girl.
มุมนี้เสียเปรียบอยู่นะ เอาเพื่อนเราเองเหรอ พี่คนปะ ใช่สิครับ
The devoted hold the flame.
แต่วะ ไอ้ยาไม่เอาดิครับ <laughs> แล้วก็วันนึกว่าเดินไปไหน
The possessed seek favor for the storm's dominion.
reload ก่อน เออ นี่ไงปา แฟดไป
The flame has been lit by the possessed.
อัดหน้า ไปครับ ข้างล่างมา มาเปล่า นี่ <laughs> โอเคคำนวณมาแล้วคำนวณมาแล้วสวยอยู่ เพื่อนตาย เปลี่ยนจุดละ
We begin again.
นี่นะอุ้ยยาโดนขาก็ตาย เอ่อ จุดฝั่งนี้แล้วกันฮะ มีคนขึ้นมา ไม่ละ <laughs> โอเค
The possessed gained
โดนที่หัวร้อนอยู่นะไอปลาไอปลาคุไนใส่เนี่ย ยึดก่อน โอเคเล็งรอไว้แล้ว
The devoted capture an other.
ฮึบไปลงมาข้างล่าง ไอ้ยาอยู่ไหนกันนะข้างบนเหรอโอ้โหลูกซองลูกซองดูเดือดเฮ้ยจับปั๊บไอ้ยาปลาไม่ทัน โอ้จุดตรงนี้ใกล้ๆอย่างนี้ยิ้มเลยครับ
A flame has
ปลาใส่ก่อนหนึ่งที อ่ะอ่ะปลาใส่เพื่อนเหรอเมื่อกี้ อุ้ย ใครใครโดน จอรูจอรูโอ้ อึ้งอัดไปดิครับ ไอ้ยาลำบากจังเลย
Time
ในหัวไม่ยากครับเปิดนี่เลยฮะนี่เลยง่ายๆโอเคเข้าจุดครับ เยอะก่อน
An altar is led by the devoted.
สวย มาเล่นตรงไหนอะตอนนี้ เออ ฮึบข้างหลังมา โอเคสวย อุ้ย
Are close to a favored wind.
เกือบตาย ดีนะระยะมันใกล้เมื่อกี้
Your objective is move.
เพื่อนยึดอีละ ยึดอีด้วยเพื่อนยึดด้วยยึดด้วยยึดด้วยสวยไปต่อ
The devoted ignite a flame.
จุด ซี
Minutes left. Do your duty
เปลี่ยนจุดละ
and move back, light the altar.
โอ้โหห้องนี้เดือดฮะห้องนี้เดือดเดือดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มาถือคุณนายรอเลยฮะ มาเลยเพื่อน มาเปล่า ให้เลือกมาว่าทางไหนแต่ถ้าทางเดียวจะดีกว่า
Flame.
ไอ้ยา เฮ้ย นายจะมายึดไม่ได้นะสวย โอเค ฮึบอืมปาไปก่อนหนึ่งทีอีกหนึ่งที อีกหนึ่งเฮ้ยใครยิงวะข้างหลังเหรอโอ้ยเกือบตายอุยาสองทาง
The possessed control all.
สวยครับชนะ แล้ว สุดยอดครับผมดุเดือดเฮ้ยสนุกนะโหมดนี้ชนะครับผม ไง
Honor as a victor.
ทีมของคุณชนะครับผมเอ้ย gongza ด้วยครับผมงอคุณคือคนผู้ที่โปรดปราน งอหล่อเท่จัดจัด ย่าโอ้โหโคตรเท่ว่ะเท่จัด ยี่สิบหกคิวนะครับเกมที่สองพอเล่นไปแล้วยี่สิบหกคิวเลยว้าวดุเดือด Battle Pass ภารกิจท้าทายเราผ่านยังอะเล่นห้าแมตช์เอาแล้วเมื่อกี้ผมเล่นไปสองแมตช์อ่ะเท่ากับถือว่าผ่านแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวมาเปิดซองสักทีครับก่อนที่จะ ปิดคลิปแล้วกันมาดูว่าดวงผมจะได้อะไรบ้างเปิดสองซอง นะครับเอ้ยซองสวยนะเปิดหน่อยฮะ สักนิด อึ๊บสีม่วงมา เอ่อของทวิชครับ งอใส่กระหมวกกันน็อกนี่โคตร <laughs> โคตรเข้าเลยครับแม่ไปต่ออีกซองหนึ่งทองไหมม่วงอีกละ ใครครับพาน บานบูสเหมือนอ่านว่าบาบูนสยองเลย ใช่ไหม <laughs> What อ๋อเป็นเสื้อเนาะ เออโอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวคอลเลกชันซื้อดีไหม ผมอยากได้ skin ปืนอ่ะเพราะ skin ปืนสวยนะ แต่ว่าต้องเราต้องต้องเปย์ใช่ไหมซองเท่าไหร่ฮะดูแป๊บนึง อ้าวแล้วซองหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อเมื่อกี้มันกดรับแพ็คไม่ได้ด้วยนะ ใช่ไหม อ่าซองหายแล้วครับ <laughs> น่าจะยัง bug ช่วงแรกๆของของกิจกรรมกับทุกกิจกรรมแหละเป็นอย่างนี้หมดนะตอนแรกโอเคก็มานี้แล้วกันนะสำหรับเอ่อโหมดเร็งโกคุนะสนุกสนุกครับสนุกมากสนุกเลยล่ะนะครับเป็นอีกหนึ่งโหมดที่ผมว่าเล่นแล้วมันมากนะฮะก็ เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ทำมาใหม่ก็เรียกได้ว่าไม่เหมือนเดิมอีเวนท์ที่สนุกครับก็ลองมาเล่นกันได้นะครับผมโอเควันนี้วันนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับเป็นใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ